สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะ งานนะคะลายดอกสวยๆงานลายผ้าสงกรานต์มาแล้วนะคะคุณขากับคอลเลกชันรุ่นนี้ค่ะ อกอยู่ที่ 52 นิ้วนะคะ กับ EP ตามนี้เลยค่ะ ใครชื่นชอบใครสนใจนะคะ ดีไซน์ลายผ้ารุ่นนี้ รีบมาจับจองได้นะคะ กับลายผ้าไหมอิตาลีนะคะสวยๆรุ่นนี้นะคะ สีที่มีค่ะ เรามีนะคะคุณขาสีฟ้า เก๋มะงานสวยนะ สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะคุณอย่างที่บอกค่ะ ถ้าใครชื่นชอบนะคะ สีฟ้าแจ้งมาได้เลยค่ะ ตามมาด้วยนะคะ สีกลมค่ะ สวยนะ สีแดงจ้ะ และสุดท้ายนะคะ พี่บีเรียกดำอ้อท้ายสุดค่ะ พี่บีเหลืองนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 5 สี ใครชื่นชอบนะคะ ดีไซน์ลายผ้ารุ่นนี้อย่างที่แจ้งว่าอกนะคะ ได้ถึง 52 นิ้วค่ะ ใส่นะคะเป็นเสื้อคู่ก็ได้นะคะ เพราะรุ่นนี้จะมีอก 48 และ 44 ด้วย สามารถถามน้องแอดมินได้นะคะ ว่าอก 48 มีไหมอก 44 มีหรือเปล่านะคะสำหรับคอลเลกชันตัวนี้ถ้าใครชื่นชอบ ใครสนใจนะคะ จะใส่เป็นเสื้อคู่จับจองมาได้นะคะกับนะคะงานลายสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่บีเลือกใส่สีนี้เพื่อจะได้นะคะ ดูสวยดูเก๋นะคะ ใครสนใจแจ้งมาได้เลยค่ะ กับดีไซน์ลายผ้ารุ่นนี้นะคะ คุณขาสำหรับนะคะคลิปแบบนี้พี่บีมีลงให้ทุกวัน นะคะ มีลงให้ลูกค้าทุกๆวันเลย แล้วก็ใครสนใจนะคะ EP อะไร อย่าลืมนะคะ EP ค่ะ พี่บีพยายามจะย้ำบ่อยๆนะคะว่า EP ค่ะ เพื่อจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะกับนะคะ งานนะคะไหมอิตาลีลายผ้าสวยๆแบบนี้ ความยาวโดยประมาณนะคะ 28 นะคะ ตัวนี้คุมสะโพกค่ะ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ เอาไว้ใส่ในช่วงนะคะ อากาศร้อนๆนะคะ หน้าร้อนแบบนี้ ถ้าใครสนใจรีบนะคะ ทักลิงก์มาได้เลยค่ะ เบอร์โทรและลิงก์ LINE แอดอยู่ด้านล่างนะคะสำหรับไลฟ์สดนะคะ พี่บีมีนะคะทุกวัน ช่วงประมาณนะคะคุณขา8โมงเช้าพี่บีจะไลฟ์ช่วงเช้าเนาะจะมีประมาณ8โมงเช้าค่ะ หรือถ้าวันไหนนะคะเข้าแทนนะคะ ก็อาจจะมีช่วงกลางวันนะคะ หรือเย็น เราจะไม่แน่ต้องเรียกว่าอะไรนะคะ กลางวันหรือเย็นนะคะ ไม่ค่อยแน่นอนนะคะ แต่เช้าส่วนมากแล้วจะแน่นอนค่ะคุณขาถ้าใครสนใจรีบมานะคะ ทักทายนะคะ แวะสอบถามในคลิปนี้ได้เลยนะคะ คุณขาไปก่อนค่ะ เราเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีนะคะ